สวัสดีค่ะพี่น้องทุกๆท่าน วันนี้เรามาศึกษาในหัวข้อที่สำคัญด้วยกันนะคะ การอบรมสั่งสอนบุตรหลานในทางของพระเจ้า การเลี้ยงดูบุตรหลานให้เติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งทางร่างกายและฝ่ายจิตวิญญาณ เป็นหัวใจสำคัญในการอบรมสั่งสอนตามหลักการของคริสเตียน ดังที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาจะไม่หันเหจากทางนั้น สุภาษิต 22 ข้อ 6 ข้อพระคัมภีร์นี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการวางรากฐานที่มั่นคง ตั้งแต่เยาว์วัย เพื่อให้พวกเขามีทิศทางชีวิตที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ความสำคัญของการอบรมสั่งสอน พี่น้องที่รัก การอบรมสั่งสอนบุตรหลาน ไม่ใช่เพียงแค่การสอนให้พวกเขารู้จักผิดชอบชั่วดีเท่านั้น แต่เป็นการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อ ความรัก และคุณธรรมในจิตใจของพวกเขา เพื่อให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ยำเกรงพระเจ้า มีสติปัญญา และสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสมในสังคม การเลี้ยงดูแบบคริสเตียนจึงครอบคลุมถึง 1. การปลูกฝังความเชื่อในพระเจ้า การสอนให้เด็กรู้จักพระเจ้า พระเยซูคริสต์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ให้พวกเขาเข้าใจถึงความรัก การไถ่บาป และพระคุณของพระองค์ การกระตุ้นให้พวกเขามีความสัมพันธ์ส่วนตัวกับพระเจ้า ผ่านการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ และการนมัสการ 2. การพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรม การสอนให้เด็กมีคุณลักษณะที่ดีงาม เช่น ความซื่อสัตย์ ความเมตตา ความถ่อมตน ความอดทน และการให้อภัย การปลูกฝังให้พวกเขารู้จักการแบ่งปัน การช่วยเหลือผู้อื่น และการรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง 3. การสร้างวินัยและความรับผิดชอบ การสอนให้เด็กมีวินัยในตนเอง รู้จักควบคุมอารมณ์ และรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง การกำหนดขอบเขตและกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน เพื่อให้พวกเขามีความเข้าใจในเรื่องของผลของการกระทำ 4. การสนับสนุนการเจริญเติบโตทางร่างกาย การดูแลให้บุตรหลานได้รับโภชนาการที่เหมาะสม การออกกำลังกายที่เพียงพอ และการพักผ่อนที่เพียงพอ เพื่อให้พวกเขามีสุขภาพที่แข็งแรง และสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างเต็มศักยภาพ พระคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับการอบรมสั่งสอนบุตรหลาน ฉบับ 11 สุภาษิต 22 ข้อ 6 จงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไป และเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาจะไม่หันเหจากทางนั้น พระธรรมเอเฟซัส 6 ข้อ 4 ส่วนท่านทั้งหลาย ผู้เป็นบิดา อย่าทำให้บุตรของท่านขุ่นเคือง แต่จงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการตีสอนและคำตักเตือนขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติ 6 ข้อ 6 ถึง 7 พระบัญญัติเหล่านี้ซึ่งข้าพเจ้าบัญชาเจ้าในวันนี้ จงอยู่ในใจของเจ้า และจงสอนสิ่งเหล่านี้แก่ลูกหลานของเจ้า เมื่อเจ้านั่งอยู่ในเรือน เมื่อเจ้าเดินอยู่ตามทาง เมื่อเจ้านอนลง และเมื่อเจ้าลุกขึ้น พระธรรมโคโลสี 3 ข้อ 21 ท่านทั้งหลายผู้เป็นบิดา อย่าทำให้บุตรของท่านขุ่นเคืองใจ เกรงว่าพวกเขาจะท้อถอย พระธรรม 2 ทิโมธี 3 ข้อ 15 และตั้งแต่เด็กมาเจ้าก็รู้จักพระคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถทำให้เจ้าฉลาดขึ้นจนถึงความรอดโดยความเชื่อในพระคริสต์เยซู พี่น้องที่รัก การอบรมสั่งสอนบุตรหลานในทางของพระเจ้า เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความรัก ความอดทนและความสม่ำเสมอ เป็นการลงทุนในชีวิตของพวกเขาที่จะส่งผลดีทั้งต่อตัวพวกเขาเอง ครอบครัวและสังคมในภาพรวม และที่สำคัญที่สุด คือการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ผู้ประทานพรและชีวิตแก่เรานะคะ ขอพระเจ้าอวยพร และเสริมกำลังผู้ปกครองในพระคริสต์ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ